สวัสดียามเช้าจ้า มาฟังเสียงนกเสียงกาเสียงกระรอก ตอนเช้าๆ ฝนตกเนาะ หลังฝนตก ตกประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ เมื่อคืนนี้ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องน้อยๆ ของน้ำอ้อยคนบ้านๆ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณคนที่มาเบิ่งย้อนหลังให้นำเด้อค่ะเด้อ อากาศมันร้อนเนาะทุกคน ตอนกลางวัน เมื่อคืนนี้ก็ตกแฮงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่โดน ตกแรงแต่บ่นานค่ะ ก็บ่ได้ซุ่มเย็นกันเนาะ หญ้าก็เริ่มเขียวสดชื่นขึ้นมาตอนเช้าๆ อยู่ข้างบ้านเรา ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงกระรอกบ่คะ กระรอกเยอะๆ เลย กระรอกเผือก ช่วงนี้หมากม่วงน้อยกำลังสุกเนาะ ม่วงน้อยเฮา กระรอกก็สิไปอยู่ต้นหมากม่วงค่ะ หมากม่วงน้อย สมัยก่อนเอาไว้บ่ายโบกเพิ่นว่า กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ บ่แม่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ ดอก ข้าวเหนียวฮ้อนสิส้มเนาะ ก็รอมันเย็นก่อนนี่แหละค่ะ เอามาใส่แล้วมันจั่งแซ่บดี เขาจะอยู่ต้นนู้น อยากกินหมากม่วง เอาหมากม่วงที่สุกแล้วล่ะ ม่วงน้อย นกจิบ บ้านทุกคนก็สิมีคือกันล่ะ นกจิบ มาเฮ็ดฮังอยู่นำบ้านนำเฮือน เต็มหนึ่ง ฟ้าหลังฝนก็ครึ้มๆ ท้องฟ้าครึ้ม แต่สายๆ มาบ่แน่เนาะ สวัสดีค่ะพี่วี สวัสดีนะคะ คุณกระรอก แล่นไล่กัน กระรอกเผือกเหรอ อ๋อ นึกว่ามันไปอยู่ไส อยู่ต้นมะพร้าว ไปเจาะกินมะพร้าว เลิฟหนึ่ง สวัสดีนะคะพี่วี ขอบคุณหลายๆ พี่วีปล่อยพี่เนี่ย อ้อยคือไปบ่ทันมา ตอนที่แรกก็เตือนมาอยู่ในบัดนี้ เฮ็ดงานเพลินเลยแล้ว แล้วเลย <laughs> ไปเบิ่งย้อนหลังดอกซะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณแนน เป็นจั่งใดคะ ฝนตกเมื่อคืน ตกแฮงอยู่ แต่ว่าบ่โดนค่ะ ตกมาสองรอบ แบบว่า อ้าๆ มาจั่งซี้ก็ไป เห็นไหมคะ ก็พอได้ซุ่มอยู่ พอได้ซุ่มอยู่ แต่ว่าไถหดน่าสิทันได้เข้าดอกเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่วีค่ะ เนาะค่ะ จากคุณแนน โอ้ย ตอนแรกๆ นอนมันเหนียวโต <laughs> นอนบ่ค่อยหลับพี่วี มาหลับตอนมันเย็นๆ บัดนี้นี่ อากาศเย็นๆ มันหลับดีคัก อ๋อ ทางฝน สงกรานต์ทั้งฝนทั้งแดดจัด ไม่สบาย อ้อยบ่มีฝนเนาะ ตอนช่วงสงกรานต์มีแต่แดด แต่แดดฮ้อนมาได้ ฝ้าเต็มหน้าค่ะทุกคน ฝ้าแดด โดนๆ จะเจอแดดเทื่อหนึ่งก็ลองเบิ่ง <laughs> จักหน่อยถ้าเบิ่งตอนมันลอกออกเด้อบาดนี้ โอ้ย <laughs> สุดยอด <laughs> บ่ต้องถามกันดอกว่าหน้าดำบ่ <laughs> ไข้ ตัวฮ้อนๆ มีไข้ โอ้ ขอให้หายไวๆ เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะ ไม่มีแรงไปไหนเลยค่ะ หายไวๆ นะคะคุณแนน อ้อยก็ไปสองมื้อบ่ มื้อที่สามอ้อยก็นอนเล่นอยู่บ้านแล้วค่ะ นอนอยู่เล่นอยู่บ้าน พอดี อันเพิ่นแห่ อันพระเนาะ พระใหญ่อ้อมบ้าน ก็เลยไปแห่นำเพิ่น โดนแดดอย่างนั้นนะ ดำ สวัสดีค่ะ อันบ่าวแอ สวัสดีนะคะ ฝนตกบ่ทางนั้นน่ะ ทางเสลภูมิฝนตกบ่ ก็สิตกคือกันแหละเนาะ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ บ่าวแอ ตกเหมือนกันแหละ ตกแฮงอยู่ค่ะ คันตกโดนคือจั่งสินั่นน่ะ แต่นี่ตกบ่โดน เมื่อวานนี้ไม่มีแรงจับโทรศัพท์ นอนพักผ่อนแม่นบ่คะคุณแนน เอาพักผ่อนให้หายไวๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ เอ้า มื้อนี้ก็สดชื่นแน่ แต่ว่าสายๆ มาสิแดดบ่ พอดีล่ะค่ะ เฮ็ดขุดอันขุดอันนี้แล้ว แล้วก็สิ พอดีสิซื้อของมาปลูกแหน่จักหน่อย ปลูกไว้พอได้กิน แต่ว่าก็รอฝนแหน่จักหน่อยค่ะ บ่อยากใช้น้ำมัน น้ำประปารดปานใด ก็สิรอพุ้นละ เดือนหน้าพุ้นละ จั่งสิปลูก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณคุณแนน ขอบคุณบ่าวแอ ขอบคุณพี่วีเด้อ อ้อยขึ้น 15 นาทีนะคะ โดยประมาณเนาะค่ะ บ่าวแอเมื่อคืน ได้ไปจับอึ่งบ่ว่าซั่น สวัสดีพี่น้ำอ้อย <laughs> ลูกแม่ใบ <laughs> ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขาเลาะสวัสดีนะคะ แม่ทองใบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแนนเนาะค่ะ สาวขาเลาะ วันนี้ขาเลาะเนาะค่ะ ลูกสาวแม่ใบ สวัสดีค่ะนะคะ จากพี่วี สวัสดีคุณวีเนาะค่ะ จากลูกแม่ใบนะคะ ลูกแม่ทองใบค่ะ บ่าวแอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่า สวัสดีค่ะ บ่าวแอสวัสดีค่ะ จากพี่วีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้องบอย สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณย่า ให้ไปแก่ก่อนนะคะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ คุณย่านะคะ จากพี่วี คุณย่าที่รักเนาะค่ะ เลิฟๆ เนาะค่ะ จากวันนี้ขาเลาะ สวัสดี สวัสดีค่ะ อันขาเลาะวัน สวัสดีค่ะ คุณวี สวัสดีทุกท่านเลย ย่าจอดค่ะนะ ตามสบายนะคะ คุณย่า คุณย่าน่าสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ ตอนเช้าๆ อ้อยก็ 15 นาทีโดยประมาณเด้อค่ะ ฝนตกก็สดชื่นแหน่จักหน่อยค่ะ ก็สิไปเตรียม ตอนเช้าๆ ก็สิเตรียมกับข้าวกับน้ำคือกันนะคะ คุณย่า ลูกสาวมาอยู่นำ เตรียมกับข้าวกับน้ำก็สักพักหนึ่งเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนะคะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานไกลดอก ไปซอยเอื้อยนั่นล่ะ ไปซอยเอื้อย ไปล้างรถล่ะ เลิฟๆ สวัสดีค่ะ รักสัตว์ยายนิน สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ค่ะ พี่อ้อย สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีคุณย่าเนาะค่ะ จากสัตว์ยายนิน แต่ว่าอยู่ที่นี่ทำงานแบบครอบครัวค่ะ อันน้องสาวใหญ่ก็เฮ็ดธุรกิจครอบครัวคือกันค่ะ สวัสดีค่ะยายนินนะคะ วันนี้ขาเลาะ จากวันนี้ขาเลาะนะคะ สวัสดีจ้า จ้าพี่แนน พี่แนนนะคะ จากรักสัตว์ยายนิน สวัสดีค่ะยาย น้องนิน <laughs> พี่วีไม่ได้ไปแก่กับเขาเลย <laughs> พี่วีว่าข้อยคือเสื้อเขียวอยู่ว่าซั่น <laughs> สวัสดี สวัสดีวันนี้ค่ะ อันขาเลาะเนาะค่ะ <laughs> จากยายนินนะคะ กำลังขุดดินใส่ อ๋อ สิปลูกหยัง อ๋อ ใส่ข้างบ้านแม่นบ่คะ เอาละค่ะ คุณย่ากำลังขยัน อ้อยยังบ่ทันได้มีดินใส่ข้างหลังบ้านเลยนี่ เอาสู้ๆ ค่ะ อ้อยก็เหลือหลายเติบอยู่ เห็นพู้นน่ะ ยังเขียวๆ อยู่นะ ทันได้แล้วอยู่ค่ะ บัดฝนตกมาบัดก็เลยสิหยุดซะก่อน ค่อยเฮ็ดไปก็แล้วดอกค่ะ <coughs> ขุดแต่เช้าเลยนะคุณย่า ตอนขุดตอนเช้าๆ ได้งานหลายค่ะ เพราะว่าสายๆ มามันร้อนเนาะคุณย่าเนาะ สายๆ มามันร้อน ก็อยากพักไผพักมันแหม ตอนสายๆ มา อ้อยคือกัน อ้อยเฮ็ดแต่เช้าๆ อะค่ะ ตอนสายๆ มาอ้อยก็บ่อยากนั่นน่ะ บ่อยากจับดอก แต่เฮ็ดก็คือเฮ็ดแต่เช้าเลย แต่ของอ้อยเฮ็ดกับข้าวก่อนค่ะ จั่งสิลงมาเฮ็ด แบบว่าลูกไป 7 โมง 7 โมงกว่าๆ ก็เดินทางแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหนมาไหนเด้อค่ะ บ่ได้ไปไสมาไสค่ะ แก้วหวานสวัสดี น้ำอ้อยสวัสดี น้ำอ้อย <laughs> สวัสดีค่ะ เกลือหวานน้ำตาลเค็มเพิ่นว่า เอ้ยเนาะ น้ำตาลไปเฮ็ดหยัง ไปตากแดดมันก็เลยเค็ม มันก็ละลายเบิดแล้วอะ สวัสดีค่ะพี่อ้อย เอ้า น้องตุ๊กกี้คือบ่เห็นนั่นนะ บ่ทันได้ไปเบิ่งน้องตุ๊กกี้อยู่เด้ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ สวัสดีจ้าตุ๊กกี้ สวัสดีทุกบ้านนะคะ จากน้องตุ๊กกี้ เกลือหวานสวัสดีค่ะนะคะ จากพี่บี เกลือหวานนะคะ จากน้องตุ๊กกี้ พี่บีนะคะนะ น้องตุ๊กกี้ค่ะ ตุ๊กกี้สวัสดีค่ะนะคะ จากพี่บี มานี่ก็สิเห็นแต่ธรรมชาติคือกันเด้อพี่บี อยู่พุ้นก็มีแต่ธรรมชาติคือกัน ย่างมานี่ก็สามก้าวหนึ่งเนาะ มานั่งปั๊บ <laughs> สามสี่ก้าวก็มานั่งปั๊บพอดี บ่ได้ย่างไกลเด้อค่ะ คุณยานะคะ จากน้องตุ๊กกี้ บ่ มันนอนดีหลาย บ่ทันได้ใส่ฮอดเสียงพิณเสียงแคน คลิป กว่าสิใส่ได้ก็พุ้นแล้วค่ะ <laughs> เสียงก็เกือบพอ 2 โมงพุ้นละติ <laughs> กว่าสิเฮ็ดหนังแล้ว แม่ทองใบนะคะ จากน้องตุ๊กกี้ คุณแนนนะคะ จากน้องตุ๊กกี้ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ข่าน้อยกำลังแทงหน่อ ข่าน้อยหลายๆ ได้เห็นสวนยายนินน่ะ อันอิหยังเกาะ นาน บัดสิว่าน่ะ เว้าบ่ออก อ๋อ อีลอกเนาะ บุบหวาน ลอก ที่สวน สวนยาย สวนน้องนิน กำลังงาม สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กกี้ค่ะ วันนี้ขาเลาะ เป็นลูกแม่ทองใบค่ะ <laughs> เป็นลูกแม่ทองใบค่ะ วันนี้ขาเลาะ <laughs> ว่าสิจำผิดเด้อ ทักผิดเลยเด้ นก ฝนตกมา นกก็สดชื่นดีเนาะ เพิ่นสิว่ามีอาหารการกินเยอะ สิว่าล่ะ เสียงดีดี กระรอกก็อยู่ต้นมะพร้าว มีมะพร้าวหลายต้นอยู่จ้ะ เอา ขอบคุณมากมายนะคะทุกคน ขอบคุณพี่วีนะคะ ขอบคุณนั่น วันนี้ขาเลาะเนาะค่ะ ขอบคุณน้องนีนเนาะค่ะ ขอบคุณคุณย่านะคะ ขอบคุณป้านาดเนาะค่ะ ขอบคุณน้องตุ๊กกี้นะคะ ขอบคุณบ่าวแอเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ น้องสุรชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณแนนนะคะ เดี๋ยวอ้อยก็สิได้ลงแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> สวัสดีพี่สุรชัยเนาะค่ะ สวัสดีครับคุณแนนเนาะค่ะ จากคุณ บ๊ายบายกันเลยนะคะเด้อ อ้อยก็ลงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้องยายนีนเนาะค่ะ สวัสดีคุณสุรชัยนะคะ สวัสดีทุกๆ บ้านนะคะ จากเกลือหวานนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ